แล้วสนามใหม่ล่าสุดเข้ามาครับ Skull Castle เป็นธีมสุสานนะ ดูจากสภาพแล้วน่าสนุกอยู่ครับ และตอนนี้ผู้นำของเราเป็น ดับเบิลยู อาร์ ที ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองตาแรกกันจะเป็นยังไง ยังไม่รู้ทางเลย ไปลุยสดด้นสดกันเลย แต่ว่าวันนี้ผมเอาตัวน้องโนหนึ่งซาลาเปามานะ เพราะว่าตัวนี้มีรถคันใหม่ ไปลุยครับกับสนาม สี่ ดาวระดับ แอล สอง โอ้ กระโดดเอียงมานิดนึง เบรกดิฟข้างหน้าหรือเปล่า อ่า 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 โอ้ โอ้ มีแง่งตรงนี้ ไม่เป็นไร ค่อยๆไป จำทางก่อน อ่า โอ้ โอ้ อ่า exit เต็มตรงนี้พอดี น่าจะต้อง exit กระโดดลงมา โอ้ มีการ โอ้ ผมชอบสนามนี้ครับ เพราะว่ามันมีการอะไร เหวี่ยงขวา เหวี่ยงซ้าย เหวี่ยงขวา นี่ผมชอบเลย โอ้ ออกมานี่ต้องรีบขวาเลย เพราะว่าเมื่อกี้มีเสาซ้าย มันจะหลบไม่พ้น เล็ก แล้วก็ exit สุดท้าย โอเค สนามสนุกอยู่ครับ ผมชอบนะมันแต่ละโค้งมันจะมีการสะบัดซ้ายสะบัดขวา แต่ว่าผมว่าผมไปดูเซิร์ฟเวอร์เกาหลีดีกว่าว่าเขาขับยังไง จะได้เป็นแนวทาง อ่า ตอนนี้เราอยู่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีกันแล้วครับ มาดูกัน และที่หนึ่งตอนนี้ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม เป็นของน้องแฟนทอมของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดู replay กันนะว่าเขาขับไงอืม เปิดมาด้วย Landing Bird อืม ออกโค้งความเร็วไม่ลด อ่า Exit ตรงนี้ตามที่คิดไว้แต่ต้องมุมดีๆ เดี๋ยวไปชนแง่ง ตรงนี้ไม่เบรกดิฟ เบรกดิฟไหมตรงนี้ โอ้ เขาไม่เบรกดิฟครับ เขา double drift เลยนะ แล้วก็ Exit โอเค ตรงนี้ Exit อืม น้องเขาสะบัดแรงจริงครับ อืม กด drift ค้างด้วยเหรอ อ๋อ เนี่ยออกมาต้องรีบเลี้ยวขวาเดี๋ยวจะชนเสา อ๋อ เราได้แนวทางแล้ว โอเค คิดว่าน่าจะพอหัดได้อยู่ นะ กลับไปลุยที่เซิร์ฟ ซี ของเรากัน แล้วก็กลับมาสู่เซิร์ฟซีของเราครับ หลังจากไปดูน้องแฟนทอมมา จะเป็นยังไง เปิดมาด้วยโค้งแรกด้วย Landing Bird โอ้โอ้ แต่ไม่สวยเท่าไหร่ ตรงนี้เบรกดิฟสะบัด อ้ายกะมุมไม่ถูก อืม เอ้า โอเค โค้งนี้ผ่าน ตรงนี้ double dip ตรงนี้ Exit กระโดดลง Bird Jump โอเค ลอกลายน้องแฟนทอมมาแบบเป๊ะๆ เอ้ย โดดเตี้ย รีบเลี้ยวขวาเลย เดี๋ยวชนเสา เออ โอ้ย กะมุมไม่ถูกอีกแล้วครับ โอ้ แต่ว่า เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห ห้าสิบเก้าเลย แหม ดูน้องแฟนทอมมานิดเดียว ไป ลุยต่อ โอ้ ตอนนี้ที่สองเลย ไปลุยต่อครับ เอ้า อีกแล้วตรงนี้ โอ้ ที่เดิมเลย และรอบนี้แซงเงาจ้า เท่าไหร่จ้า ห้าแปด ห้าเก้าจุดสาม โอ้ย ลุยต่อสิครับ เจ้าห้าแปด แล้วนำเงาโคตรห่างนี้ก็ห้าแปดไปสิจ้า โอเค ห้าแปดแล้วเว้ย เออ ห้าแปดสักที ไหนดูสกอร์สิ โอ้ อย่างนี้เราต้องดวลกับ ดับเบิลยู อาร์ ที ซะหน่อยละ เปิดมาโค้งแรกแรงกว่านะจ๊ะ อ่า แล้วผมนำเงาว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่เรา เราสะบัดไม่สวย เราสะบัดไม่สวย อ่า เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ แล้วลอยมาจนตามเงาทันแล้ว อืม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 แล้วผมเท่ากับเงาเป๊ะๆอย่างนี้ ไหวไหมเนี่ย อ้าวแล้ว ยูฮูแซงเงาแล้วจ้า ห้าแปดจุดสี่ อ่า อย่างนี้เรา ตั้งเป้าหมายใหม่แล้ว เอาห้าเจ็ดแล้วอย่างนี้ เอาโอเค ลุยเลยห้าเจ็ด โอ้โห ไม่ได้สักทีลงทีละนิดทีละนิด โอ้ อืม สะบัดสวย แล้วตรงนี้สวยครับ สวยมาก สวยมาก อืม ตรงนี้ชิดอย่างสวย Exceed Bird Jump อืม สวยครับ อ่า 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 มาแล้ว แล้วไม่มีอะไรผิดพลาดอย่างนี้ต้อง ห้าสิบเจ็ด อย่างแน่นอน ห้าสิบเจ็ด เท่าไหร่ โอ้โห จุดหกเลยว่ะ อื้อหือ เกินคาด เกินคาดไปมาก เกินคาดไปมากเลยอย่างนี้ อื้อหือ เกือบเท่าน้องแฟนทอมเลยน้องแฟนทอมที่เซิร์ฟเกาหลีมัน ห้าเจ็ดจุดสาม นะ โอ้ย ดีใจครับ ไปลุยสองแลบมั่งดีกว่า แลบเดียวเราผ่านแล้ว
Five minutes later.